แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 163 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ 1 แม่แบ่งขนมเค้กให้ขุนเศษ4ส่วน9ก้อน แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตาเศษ1ส่วน9ก้อน แม่แบ่งขนมเค้กให้แก้วตาเท่าไร นะคะ แบ่งให้ขุนเศษ4ส่วน9ที่แบ่งให้ขุนเนี่ยน้อยกว่าแก้วตาแสดงว่าแก้วตาได้มากกว่าใช่ไหมคะ เขาถามว่าแม่แบ่งขนมเค้กให้แก้วตาเท่าไรก็ต้องทำวิธี บวกประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า เศษ4ส่วน9บวกเศษ1ส่วน9วิธีทำบรรทัดแรก แม่แบ่งขนมเค้กให้ขุนเศษ4ส่วน9ก้อน วิธีทำบรรทัดต่อไปนะคะ แบ่งให้ขุนน้อยกว่าแก้วตาเศษ1ส่วน9ก้อน วิธีทำบรรทัดที่ 3 เขียนตามที่โจทย์ถามเลยค่ะ แม่แบ่งขนมเค้กให้แก้วตา เศษ4ส่วน9บวกเศษ1ส่วน9ตัวส่วนเหมือนกันนะคะ9กับ9นำตัวเศษมาบวกกันเลยค่ะ4บวก1เท่ากับ5ตัวส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียวก็คือ9เท่ากับเศษ5ส่วน9ก้อน ข้อ 1 ตอบ แม่แบ่งขนมเค้กให้แก้วตาเศษ5ส่วน9ก้อน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 163